ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องหมีนะคะก็จะมาแต่งตัว princess กันนะคะ น้องหมีนะคะก็จะมาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงองค์แรกที่อยากจะแต่งนะคะ ก็น่าจะเป็นเจ้าหญิง คิดว่าน่าจะอยากแต่งเป็น Ariel เพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันง่าย ก่อนอื่นนะคะแอะก็แบบ ปรับสีผิวให้ Ariel ก่อนนะคะ แล้วก็มาหาทรงผม Ariel กัน Ariel เขาจะผมยาวแล้วเขาชอบยื่นผมมาด้านหน้านะ มันก็อีกคิดว่าอ่ะทรงนี้สีแดง สีแดง แรงฤทธิ์ แล้วก็ปรับตาแอเรียลให้มันดู เข้ากับ หน้าตา นี่แอเรียลสวยมาก นี่คือปากแอเรียลนะคะ แอเรียลก็จะเป็นคนที่สดใสร่าเริงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแอเรียลก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนเสื้อผ้านี้ก็หาง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไม่มีลองหาดูก่อนนะ จำได้ว่ามันมีครีบด้วย นะคะ เดี๋ยวเราไปหากันเลย นี่ไง น่าจะมีมั้ง ไม่มี อันนี้มีไหมอะ ไม่มี ไม่งั้นก็อยู่ตรงนี้แหละอ๋อเจอละ Ariel แล้วก็ Ariel จะเป็นดาวใช่ไหม เรามีแต่ผีเสื้อ น่าเป็นดอกไม้แทนได้ไหมอะสวยไหมอะ อ่ะ ดอกนี้ได้ไหม โอเค เจ้าหญิงองค์แรกเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหญิงองค์ต่อไป คิดไม่ออกอะ เจ้าหญิงอะไรดี แอนนาละกัน เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่าเขามีผมเปีย ผมเปียข้างหนึ่งสีขาว เดี๋ยวเราลองมาหากัน อ่ะ อันนี้กัน สีขาว มันยังขาวเออขาวพอละ แอเรียลเป็นคนที่ ไม่ใช่แอเรียลแล้ว เอลซ่า เอลซ่าเป็นคนที่รักน้องมากหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มาดูจมูกเอลซ่ากัน เดี๋ยวกัน โอเค ปากเอลซ่าก็จะเป็นคนที่โหดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยพูดกับใครก็จะเงียบๆหน่อยนะก็จะเป็นปากนี้นั่นเอง เอลซ่าเขาก็จะเป็นกระโปรงประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ได้ไหมอะ ได้ ได้สิ โอเคนะคะ เอลซ่าของเรา ได้อยู่มั้ง โอเค เอลซ่าจะเป็นอันนี้นะคะ เอลซ่าด้านบน น้องหยีไม่รู้อะ เอาอันนี้ไปก่อนละกัน คนสุดท้าย ทำใครดี เอาเจ้าหญิงออโรราละกันนะ ออโรรา ออโรราเขาจะมีผมลอนๆหน่อย ผมเขาสีเหลืองอ่อน ตาเขาก็จะสดใสหน่อยก็เป็นตานี้แล้วกัน เขาสดใสมาก แต่เขาโดนแม่มดวางยาสลบ มันให้จมูก น้องเกี๊ยมอี๋ชอบใช้จมูกวันนี้ไม่รู้ทำไมอ่ะ มันน่ารักอ่ะ โอเค คิ้ว ออโรราเขาใส่เดรสสีชมพู จะมีไหมอ่ะ นี่เจอแล้ว นี่มัน อันนี้แหละ ออโรราเขาใส่มงกุฎสีเหลืองนะ อันนี้ได้ไหม มันมีมงกุฎไหมอ่ะ นี่ก็ไม่ได้แฮะ ลองดู ลองหาดูแล้วกัน มงกุฎเจอแล้ว นี่ สวยมาก ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แต่ว่าเราก็จะมาแต่งตัวให้เราเป็น princess กัน หนึ่ง สอง ขี้เกียจแล้วทุกคน บ๊ายบาย